Don't stop, keep the rhythm coming.
จองและรับรถ All New Suzuki Fronx วันนี้ รับสิทธิ์ซื้อแพ็กเกจบำรุงรักษารถยนต์ 7 ปี ในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,990 บาท พร้อมรับข้อเสนอผ่อนสบายๆ เพียงเดือนละ 6,852 บาท รับโปรสุดคุ้มได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki
Don't stop, keep the rhythm coming. Don't stop.
สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้วันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2026 นะครับ ก็เสียงยังไม่ค่อย 100%เท่าไหร่นะ ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ใกล้หายแล้วล่ะนะ เกม FA คัพนะครับของอังกฤษในรอบที่ 4 เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ลงเตะกันหลายสนามหลายคู่นะครับ เดี๋ยวคู่ที่จะพูดถึงก็คือลิเวอร์พูลก็ชนะไบรตันไปได้ 3-0 ผ่านเข้าสู่รอบ 5 ได้สำเร็จทีนี้เริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวพูดถึงรอบ 4 รอบ 5 อะไรต่างๆ นิดนึงนะครับ หลายคนอาจจะยังงงอยู่ว่าแล้วไอ้รอบ 4 รอบ 5 เนี่ยเข้าใจแหละ แต่มันจำไม่ได้ว่ามันคือรอบกี่ทีม รอบ 4 มันกี่ทีมอ่ะ64 ทีมหรือ 128 ทีม หรือมันรอบ 5 มันกี่ทีมมันรอบ 16 แล้วหรือยัง 16 ทีมสุดท้ายแล้วหรือยังผมเข้าใจนะเดี๋ยวพอปีหน้าปีต่อๆไปก็อาจจะยังแบบสับสน ทีนี้หลักการจำของผมผมจำง่ายๆ ก็คือผมเริ่มจำจากรอบ 3 นะ FA ครับเนี่ยทีมในพรีเมียร์ลีกเขาเริ่มนับที่รอบ 3 นะครับ รอบ 3 เนี่ยจะเป็น 20 ทีมในพรีเมียร์ลีก <coughs> แล้วก็ 24 ทีมในแชมเปี้ยนชิพเนี่ยเขาจะเข้ามาแข่งแล้วนะครับเขาไม่ต้องเตะรอบแรกรอบ 2 เพราะนั้นรวมกันเนี่ย 44 ทีม ทีนี้ 44 ทีมในรอบ 3 เนี่ยมันจะรวมกับทีมที่ผ่านรอบคัดเลือกต่างๆเข้ามานะอีก 20 ทีม มันจะรวมเป็น 64 ทีมพอดีเป๊ะนะครับ เพราะนั้น 44 มันคงไม่ไปรวมอีกเกือบเกือบ100ทีมเพื่อเป็นรอบ 128 ทีมหรอกใช่ไหมเพราะนั้นมันจะเป็นรอบ 64 ทีม เพราะนั้นก็จำง่ายๆสำหรับผมนะผมใช้วิธีแบบนี้ รอบ 3 คือ 64 ทีมสุดท้าย เพราะนั้นรอบ 4 ก็คือ 32 ทีมสุดท้าย รอบ 5 ก็คือรอบ 16 ทีมสุดท้ายแค่นั้นเอง เพราะนั้นเมื่อคืนที่ผ่านมารอบ 4 มันคือรอบ 32 ทีมสุดท้ายนะครับ ทีนี้ลิเวอร์พูลเข้ารอบไปแล้วเนี่ย พูดถึงภาพรวมอีกนิดนึงก่อนที่ไปถึงเกมนะทีมจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยเมื่อคืนลงสนามมีตกรอบมีเข้ารอบนะครับ ตอนนี้เข้ารอบไปแล้ว 5 ทีม ก็คือเชลซีเวสต์แฮมแมนเชสเตอร์ซิตี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลที่เตะคู่ดึกสุดนะครับ เข้าไปแล้ว 5 นะ ที่ตกรอบตอนนี้ตกไปแล้ว 3 ที่เตะเมื่อคืนเนี่ยก็คือเบอร์ลี่นี่แพ้แมนฟิลด์ทาวน์คาบ้านเลยนะครับตกรอบ แอสตันวิลล่าแพ้นิวคาสเซิลในบ้านตัวเองเหมือนกันนี่ทีมพรีเมียร์ลีกเจอกันแล้วก็ไบรตันที่แพ้ลิเวอร์พูลก็ทีมพรีเมียร์ลีกเจอกันนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ถ้ารวม5ทีมที่เข้ารอบไปแล้วเนี่ยพรีเมียร์ลีกเหลือ6ทีมในการแข่งขันนะครับอีก6ทีมเนี่ยจะลงเตะคืนนี้5ทีมครับก็คือ ลีดส์ยูไนเต็ด วูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สซันเดอร์แลนด์ฟูแล่ม4ทีมเนี่ยไปเยือนหมดเลยนะแล้วก็อาร์เซนอลเล่นในบ้านนะครับแล้วก็วันจันทร์นะครับเบรนท์ฟอร์ด จะไปเยือนแมคเคิลฟิลด์เนี่ยเหลือ6ทีม จะตามเข้าไปสมทบ อีกกี่ทีมเนี่ยต้องมาลุ้นกันนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยรอบ5 16ทีมสุดท้ายมีพรีเมียร์ลีกแน่ๆเนี่ย5ทีมนะครับ ส่วนการจับสลากรอบ5 16ทีมสุดท้ายเนี่ยนะครับ จะจับสลากกันในวันจันทร์นะครับก่อนเกม ที่แมคเคิลฟิลด์จะเตะกับเบรนท์ฟอร์ดนะฮะอ่ะโอเคนี่ก็เป็น ภาพรวมกว้างๆนิดหนึ่งทีนี้ มาว่าถึงเกมซะหน่อยนะครับลิเวอร์พูลเจอกับไบรตัน คู่นี้เจอกันมาแล้วในพรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์เนี่ยฤดูกาลนี้ซึ่งลิเวอร์พูลก็ชนะ 2-0 ในเกมที่เล่นได้ดีมากๆนะครับแล้วก็บอลมันเหมือนมันเข้าทาง ด้วยวิธีการเล่นของไบรตันเองด้วยเกมเนี้ยเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คล้ายๆกัน คือไบรตันเป็นทีมที่มีสไตล์การเล่นที่ชัดเจนไม่ค่อยเปลี่ยนตัวเองก็คือเซตบอล ต่อบอลจากแดนหลังนะครับประตูไปให้เซนเตอร์แบ็กหรือว่า ฟูลแบ็กเติมขึ้นไปมีแบ็กขวามีกองกลางขยับมาช่วยอีกคนหนึ่ง เซตบอลก่อนนะครับผ่านบอลไปมาเพื่อหาพื้นที่ในเกมนี้เขาก็ผ่านบอลปลด การบีบของลิเวอร์พูลได้สวยๆเนี่ยหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะแต่ว่ารูปเกมวิธีการเล่นแบบนี้ ผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยชอบมากกว่า <coughs> นะครับแล้วก็จะเห็นว่าเหมือนกับเกมแรกที่เจอกันเลยก็คือลิเวอร์พูลรู้ว่าไบรตันเนี่ยจะมาเล่นวิธีการแบบนี้เพราะเขาไม่เปลี่ยนตัวเองเนี่ย ผู้เล่นในแนวรุกของลิเวอร์พูลก็จะบีบกดดันแดนบนเลยนะครับบีบตั้งแต่แดนบนเลยก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วการบีบของลิเวอร์พูลเนี่ยคือถ้าบอลมันเข้าทางเนี่ยบีบได้ดีเนี่ยบีบปิดพื้นที่ได้ดีเนี่ย บอล2ลิเวอร์พูลก็มักจะเก็บได้นะครับจ้องที่จะฉกจ้องที่จะแย่งหรือว่า วางยาวขึ้นมาก็หม่ง ชิงหม่งคู่เซนเตอร์แบ็กคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เล่นได้ดีทั้งฟานไดค์ทั้งโกนาเต้หม่งแล้วก็กองกลางตามมาเก็บ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คล้ายๆกับเกมแรกที่เจอกัน ด้วยความที่ไบรตันไม่ใช่เป็นทีมที่จะไปเล่นเกมรับคือลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าเจอทีมที่รับต่ำอุดแน่นจริงๆก็จะอึดอัดนะครับเพราะฉะนั้นเจอกับไบรตันเนี่ยบอลมันจะเรียกว่าเป็นสไตล์ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นได้ถนัดมากกว่านะครับ ในการจัดตัวเนี่ย ก็น่าสนใจคือลิเวอร์พูลก็ มีปัญหาในตำแหน่งแบ็คขวา เพราะว่าแบ็คขวาก็เจ็บหลายคน เกมนี้อาร์เนอร์สล็อตใช้เคอร์ติสโจนส์เล่นนะครับ แล้วก็ใช้โดมินิกโซโบสไลเนี่ยมาเล่นกองกลาง ร่วมกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับโจนส์แบ็คขวา มิลอสเคอร์เคชแบ็คซ้ายอาริซงเบเกอร์เป็นผู้รักษาประตู คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นโกนาเต้กับฟันไดนะครับ แล้วก็ตัวรุกโมเมดซาร่าโฟลินเวียส โคดี้กักโปเหมือนเดิม แล้วก็ปรับนะครับอูโกเอกิติเก้นั่งสำรอง ให้เฟเดริโกเคียซ่าได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงนะฮะก็นี่คือชุดตัวจริงของลิเวอร์พูลนะสำรองก็ยังมีพวกแลนกาเฟนแบกมีแอนดี้โรเบอร์สันนะครับ มีอูโกเอกิติเก้เนี่ยที่เป็นผู้เล่นในทีมชุดใหญ่นะครับ แล้วก็มีโจโกเมสนะ ลิโอนกูโมอาเทนิโอนี่คาวินแรมซี่เกมนี้ก็ได้ลงสนามทั้งนั้นแรมซี่ลงสนามนาที 89 ซึ่งผมมองว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าโดยตำแหน่งของเขาเนี่ยเขาเล่นแบ็คขวา การจัดลงสนามได้เล่นได้มีเกมเนี่ยก็อาจจะมองไปถึงเกมต่อๆไปนะครับเพียงแต่ว่าเกมนี้คาวินแรมซี่ลงไปเนี่ยลงไปเล่นตัวบนนะเพราะตอนนั้นโจโกเมสเล่นแบ็คขวาอยู่นะครับเพราะนั้นตอนนี้แบ็คขวาเนี่ยอาจจะมีเจ็บคอนเนอร์แบลลี่เจ็บยาวฟริมปงเจ็บอยู่นะครับแล้วก็เคอร์ติสโจนส์กับโดมินิกโซโบสไลอาจจะเล่นแบ็คขวาจำเป็นได้ แต่การมีโจโกเมสอยู่ แล้วก็คาวินแรมซี่ได้ลงสนามเล่นด้วยเนี่ย ก็น่าจะเป็นทิศทางที่ดีนะครับโอ้ยังมีคนก็คือวาตารุเอนโดที่เจ็บนะฮะอ่ะนี่คือการจัดตัวของลิเวอร์พูลนะ ส่วนทางไบรตันเนี่ยก็มีพักผู้เล่นตัวชุดใหญ่หลายคนอยู่เหมือนกันนะ อย่างคูบามินเตสำรองนะครับ คารุมิโตมะสำรอง จอร์จิโนลุตแตสำรองแดนนี่เวลเบกนะพวกนี้นั่งสำรองทั้งนั้นนะครับบาดเฟยบุคเคนก็เช่นเดียวกันผู้รักษาประตูนะ เกมนี้ใช้ผู้รักษาประตูคือเจสันสตีลนะครับ แต่ก็ยังมี ยานพอลฟานเฮเก้ยืนคู่กับลุอิสดังอยู่นะครับมีเฟดี้คาเดียกรูแบ็กซ้ายตัวจริงอยู่นะครับแบ็กขวาก็เป็นโจเวลมัน เพราะนั้นแนวรับ 4 คนก็ถือว่าเป็นชุดที่ไว้ใจได้ กองกลางยังมีคาร์ลอสบาเลบา ยังมีปาสคาลโกรส ยังมีแจ็คอินเชลวูชนะครับแล้วก็ ตัวรุกมีดิโกโกเมส มี ชาลาลัมปอส คอสตูลัส แล้วก็แฮร์รี่ฮาวแฮร์รี่ฮาวนี่เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อเท่าไหร่ เป็นดาวรุ่งนะครับ อายุแค่ 17 ปีเท่านั้นเอง ตรงนี้ก็ถือว่าฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์ก็อาจจะมองเห็นอะไรดีๆ ในตัวเด็กคนนี้ นะครับ ก็ให้ลงสนามเป็นตัวจริง แต่ว่าเกมนี้ก็ฮาวก็ไม่ได้โดดเด่นอะไร คือเป็นเกมที่ผู้เล่นไบรตันเนี่ย รูปเกมก็เป็นรองลิเวอร์พูลชัดเจนอยู่เหมือนกันนะ ในครึ่งแรกครึ่งหลังนะครับ ก็ ภาพในครึ่งแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ลิเวอร์พูลบีบ ในแดนบนเลย รู้ว่าไบรตันเซตบอลให้เล่นยากที่สุดนะครับ ให้เซตบอลยากที่สุด อันมีปลดมาได้บ้างสวยๆเนี่ยมี แต่ว่ากองกลางกองหลังก็ตามเก็บกันได้ดี ลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นได้ดีหลายคนนะผมว่ากองกลางเนี่ย ถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทั้งโซโบสไลทั้งแม็คคาลิสเตอร์นะครับแล้วก็ แบ็กซ้ายมิลอสเคอร์เคสเนี่ยผมว่าเขายิ่งเล่นยิ่ง เป็นธรรมชาติมากขึ้นหลังๆเนี่ย ฟอร์มไม่ค่อยมีตกจากมาตรฐานนะครับแล้วก็กล้าเล่นกล้าลุยมากขึ้นดูมีความมั่นใจผมว่าลิเวอร์พูลในเกมนี้ทั้งทีมเนี่ยมองเห็นความมั่นใจในการเล่นนะดูแล้วเกมมันนิ่งแล้วก็ความผิดพลาดแบบง่ายๆ error ส่วนบุคคลเนี่ยไม่ค่อยมีให้เห็นละนะครับถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีมากๆเคอร์เคสเนี่ยมีจังหวะเติมกล้าลุยมีลูกหนึ่งที่ทีมได้ฟรีคิกในแดนตัวเองเกือบๆกลางสนามเนี่ย เคอร์เคสวิ่ง speed ขึ้นไปให้เห็นเลยนะครับ แล้วก็คนที่วางเนี่ยน่าจะเป็นแม็คคาลิสเตอร์นะพอเห็นเคอร์เคส speed เนี่ยเขาก็วางยาวขึ้นไปแล้วลูกนั้นเคอร์เคสจบที่การได้แตะบอลเข้าเขตโทษแล้วตะบัน ก็ถูกปัดทิ้งออกไปได้แต่ว่าเนี่ย เป็นการเติมที่มันของเคอร์เคสวิธีการเล่นเขามันอยู่แล้วอะนะครับแล้วก็เกมนี้เขาได้ assist ด้วย บอลช่วงท้ายครึ่งแรกก็ลิเวอร์พูลก็ควรจะได้ประตูขึ้นนำแหละในครึ่งแรกนะแล้วก็ได้จริงๆแม้ว่าจะมาช้าหน่อยแต่มันก็มานะครับจังหวะที่บอลมันทะลักมาแล้วมันเข้าทางทางปีกซ้ายเนี่ยเคอร์เคส ไวกว่าวิ่งเข้าไปหาบอลแล้วก็ตวัดเข้ากลางเคอร์ติสโจนสอดเข้ามาชาร์จลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ครึ่งแรกก็ดีกว่าทั้งเกมแล้วก็สกอร์ทีนี้ครึ่งหลังเนี่ยด้วยความที่เป็นบอลน็อกเอาท์ด้วยนะครับ นำอยู่ด้วย ลิเวอร์พูลก็เล่นได้ง่ายขึ้นเพราะว่าไบรตันเองก็ต้องบุก แลกเปิดแลกเรียกว่าเปิดหน้าแลกมากขึ้น นะก็ทำให้เกมมันก็ ถ้าจังหวะแบบบวกบวกกันแบบนี้ลิเวอร์พูลก็หนักกว่านะครับมีอาวุธหนักกว่า จริงๆก่อนหมดครึ่งแรกเนี่ยมีจังหวะเซฟสำคัญของอลิซงเบเกอร์นะลูกนี้ถือว่าสำคัญก็บอลคล้ายๆกัน บอลทะลักมาบอลมันเหมือนกับว่า มันขลุกขลิกกันอยู่แล้วมันทะลักเข้ามาแล้วเคอร์ติสโจนเนี่ยเสียหลักล้มพอเสียหลักล้มเนี่ยดิโก้โกเมสเลยได้บอลหลุดเข้าไปดวลกับอลิซงเลยนะแต่ว่าเขายิงเล่นเสาแรกอลิซงไม่พลาดนะครับเซฟไว้ได้นี่ก็เป็นลูกเซฟสำคัญของอลิซงเบเกอร์ ทำให้จบครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำอยู่ 1-0 ไม่ไปโดนตีเสมอนะครับครึ่งหลังก็เลยเล่นง่ายขึ้นนะทีเนี้ย ครึ่งหลังเนี่ยโอเคมันมีอยู่ลูกหนึ่งนะครับช่วงสัก10นาทีของครึ่งหลังเป็นจังหวะที่ เคอร์เคสเนี่ยแย่งบอลได้แล้วโดนเป่าฟาวล์แม่คือ FA Cup เนี่ยนะครับ ในรอบนี้มันยังไม่มี VAR พอไม่มี VAR เนี่ยเราเห็นเลยว่าการที่พึ่งพา VAR บ่อยๆเนี่ยบางทีมันเป็นนิสัยเสียของกรรมการเหมือนกันนะติดผมว่ามันติดนะกรรมการถ้าด้วยมาตรฐานของพรีเมียร์ลีกเนี่ย บางทีเขา เขาจะ จังหวะล้ำหน้าหรืออะไรมันดูไม่ค่อยแม่นนะครับแล้วก็ลูกฟาวไม่ฟาวหรืออะไรเงี้ย ดูเหมือนเขาจะ แหม ลูกนี้มันก็ไม่น่าฟาวเขาก็ไปเป่าฟาวนะครับหรือว่าในเกมที่มีปัญหามากๆแอสตันวิลล่ากับนิวคาสเซิลอะไรแบบเนี้ยมันมีจังหวะพลาดง่ายๆที่มันชัดเจน ให้เห็นเนี่ยบางทีการพึ่งพาเทคโนโลยีบ่อยๆเนี่ยพอมันกลับมาแบบใช้แบบ ความสามารถตัวเองเนี่ยบางทีมันอาจจะลืมเลือนไป เผลอไปว่ามี VR หรืออะไรแบบเนี้ย ลูกฟรีคิกลูกเนี้ยลิเวอร์พูลไม่น่าเสียแต่ไปเสียแล้วก็ไบรตันเกือบทำได้นะวางเข้าไปแล้วก็ลุยส์ดังอ่ะ ไปรออยู่เสาสองแล้วหม่งตั้งเข้าไป ผ่านอาริซงไปได้แล้วอ่ะเข้าไปตรงกลางแล้วก็แต่ว่าลิเวอร์พูลสกัดออกไปได้ก่อนนะครับอันนี้ก็แวะมาพูดถึงนิดนึงเพราะว่า เดี๋ยวตามหน้าฟีดต่างๆเราจะได้เห็นความผิดพลาดของผู้ตัดสินใน FA ครับ ซึ่ง FA ครับเนี่ยเขามองว่า บางสนามเนี่ยมันยังไม่พร้อมที่จะมี VR เขาก็เลยให้เป็นความเท่าเทียมไปก็คือรอบนี้ยังไม่มี VR แต่ผมมองว่า เรามองไปที่จุดประสงค์ของ VR ดีกว่า VR เนี่ยเขามีเพื่อให้เกมมันแบบ มีการตัดสินที่มันชัดเจนยุติธรรมถ้าสนามไหนพร้อมเนี่ยผมว่าก็ให้มีไปเหอะมี VR ไปเหอะสนามไหนพร้อมสนามระดับพรีเมียร์ลีกเนี่ยพร้อมมี VR ก็ให้มี VR ไปสนามไหนยังไม่พร้อมก็ไม่จำเป็นต้องมีไม่เป็นไรนะครับ เขาอาจจะมองเรื่องความเท่าเทียมในทุกคู่แต่ว่าผมมองว่าความยุติธรรมตรงนี้มันสำคัญกว่าอ่ะอันนี้ก็ แวะไปพูดถึง VR นิดหนึ่งทีนี้หลังจากที่ลิเวอร์พูลไม่เสียลูกเนี้ย แค่2นาทีให้หลังนะครับนาที56ลิเวอร์พูลก็มาหนีเป็น 2-0 จากการเปลี่ยนจังหวะเร็วนะครับเป็นบอลที่ลิเวอร์พูลได้บอลในแดนตัวเองอ่ะฟานไดได้บอลอยู่นะครับแล้วฟานไดก็แทงขึ้นไปให้กักโปในเกมเนี้ยเดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนก็ได้กักโปเนี่ยได้บอลแล้วก็ลากตัดเข้ามานะครับแถวแถวกลางสนามนะตัดเข้ามาแล้วก็วางยาวไว้ให้ซาร่าทางขวา ซาร่าก็มองเห็นแล้วครับว่าโซโบสไลเนี่ยวิ่งปรีมาแล้วซาร่าก็แตะบอลจังหวะเดียวเลยแตะบอลจังหวะเดียวเลยนะครับน้ำหนักทิศทางสุดยอด เข้าเขตโทษเลยโดยที่โซโบสไลวิ่งเข้ามาไม่ต้องจับเลยครับหัวตูมเดียวหายเลย 2-0 <coughs> เป็นการเล่นแค่ 4 จังหวะ ฟานได ให้กักโปวางไปที่ซาร่าแตะชิ่งให้กับโซโบจบ ประตูนี้สุดถือว่ามีคุณภาพนำ 2-0 ผมอยากพูดถึงการเล่นของกักโปซะหน่อยนะครับกักโปเนี่ยเกมนี้ลากตัดเข้าในนะฮะ ซึ่งเป็นสไตล์การเล่นของเขาอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มองเห็นความแตกต่างนะแล้วผมมองคิดว่าเป็นวิธีการที่อาร์เนอร์สล็อตเขาเห็นแล้วเขาปรับนะครับ อันนี้ปรับกักโปละแล้วก็ซาร่า ซาร่าเกมเนี้ย ก็มองเห็นการปรับ2คนนะครับที่เล่นปีกด้วยกันเนี่ย เขาจะขยับลงมารับบอลต่ำเอาตรงกักโปก่อนกักโปนี่เห็นชัด กักโปเนี่ยเขาลากตัดเข้าในเหมือนเดิมแต่ว่าพื้นที่ในการตัดเข้าในเนี่ย เขาใช้พื้นที่ต่ำลงมาเดิมเนี่ยกักโปจะเล่นในแดนบนในแดน3ที่เวลาได้บอลแล้วลากตัดเข้าในแล้วก็หาจังหวะยิง ซึ่งหลายๆครั้งยิงก็ติดบล็อกเพราะว่าพื้นที่มันแน่นหรือว่ายิงแล้วออกนะครับ แต่ว่าเกมนี้พอกักโปขยับถอยลงมาต่ำอีก แล้วได้บอลตัดตั้งแต่ตรงนั้นเลยปกติก็จะเล่นฝากให้เพื่อนแล้วตัวเองตีรถเปล่าขึ้นไปริมเส้นอะไรแบบนี้แต่ว่าคราวนี้ไม่ใช่เขาตัดในซึ่งเป็นจุดเด่นของเขาเขามีความเร็วเขาเปลี่ยน speed ได้ดีแล้วเขาแข็งแกร่งตัวใหญ่ เป็นตัวใหญ่ที่เร็วนะครับแล้วเขาตัดเข้าในพอตัดเข้าในตั้งแต่พื้นที่แถวแถวครึ่งสนามเนี่ย พอตัดมาเนี่ย การที่มีผู้เล่นพาบอลตัดขึ้นมาเนี่ยอย่างแรกเลยคือมันสร้างความปั่นป่วนให้กับเกมรับของคู่ต่อสู้ อย่างที่สองเลยคือคุณมีพื้นที่แล้วก็มีตัวเลือก คุณไม่ใช่ตัดเพื่อไปยิงประตูแล้วทีนี้คุณตัดไปเนี่ยเพื่อทำเกมแล้วตัดไปคุณจะมีตัวเลือกเลยตรงกลางขวาซ้ายมีให้เลือกเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมมองว่ากักโปนอกเหนือไปจากบทบาทหน้าที่ที่เขาทำโดยปกติแล้วก็คือลงไปช่วยเกมรับ ช่วยเล่นลูกตั้งเตะต่างๆนะครับหรือว่ารับผิดชอบพื้นที่แดนบนเนี่ยเกมนี้คุณสมบัติที่เพิ่มขึ้นมาที่เราได้เห็นเนี่ยคือการพาบอลตัดเข้าในตั้งแต่ พื้นที่แดน2พื้นที่ครึ่งสนามเนี่ย แล้วมันอาจจะเป็นวิธีการที่เราจะได้เห็นกักโปเล่นต่อไปในเกมต่อๆไปนะครับเพราะว่าเกมนี้เขาใช้แล้วมันได้ผล ซึ่งผมมองว่า มันทำให้กักโปเนี่ยอันตรายขึ้นเลยนะโอเคคุณอาจจะไปมองความผิดพลาดของเขามีจับบอลลั่นบ้างผ่านบอลเสียบ้าง แต่ว่าอยากให้มองในภาพรวมว่าโค้ชเองก็หาวิธีใช้กักโปให้มีประโยชน์เพราะว่าอย่างแรกเลยที่เราคงต้อง ยอมรับก็คือเขาก็ตอบโจทย์ในเรื่องของแท็กติกของสล็อตเล่นเกมรับได้ดีแล้วก็ไม่มีใครแย่งตำแหน่งตัวจริงจากเขาจริงๆอ่ะ ไม่มีใครที่แบบอย่างเจ้าหนูลิโอที่ได้คำเชียร์เยอะเนี่ย จะเป็นตัวจริงเลยเนี่ยผมว่าก็ ยังยากที่จะมาแย่งกักโปนะ ยกเว้นถ้ามีหลุยส์ดิอาซอยู่เนี่ยนั่นอีกเรื่องหนึ่งผมมองว่าหลุยส์ดิอาซเนี่ยแย่งได้แต่ว่า โอเคกักโปในเวลาที่เขาอาจจะยังไม่มีใครที่ไปแย่งตำแหน่งตัวจริงได้ก็หาวิธีการเล่นที่เหมาะสมให้กับเขาซึ่งการตัดเข้าในตั้งแต่พื้นที่ตรงครึ่งสนามเนี่ย จะเป็นการใช้ประโยชน์เขาได้ดีต้องดูเกมต่อๆไปว่าสล็อตจะใช้งานกักโปแบบนี้ไหมนะครับขณะที่ซาร่าเองคล้ายๆกันนะเขาก็มีจังหวะขยับเข้าในเนี่ยเยอะ นะครับแต่พื้นที่รับบอลของซาร่าเนี่ยจะอยู่สูงกว่ากักโปตรงนี้ก็ มันก็คล้ายๆกับว่า ช่วงเวลาถ้ายังจำกันได้ผมเคยพูดถึงเรื่องว่าช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลมีการปรับ นะครับไม่ใช้ปีกสองข้างนะครับ มีบางช่วงเนี่ยหายไปทั้งซาร่าทั้งกักโปมันดูกลายเป็นทีมมันแน่นตรงกลางมากขึ้น แต่พอซาร่ากลับมาเนี่ย ตอนนี้มันกลายเป็นว่าใช้ทั้งซาร่าใช้ทั้งกักโปทั้งสองคนเป็นปีกธรรมชาติ เขาจะปรับวิธีเล่นยังไงอันนี้ผมเห็นกักโปเล่นละเพราะนั้นพอกักโปขยับมาเล่นแบบนี้เนี่ยตรงกลางเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับว่ามีมิดฟิลด์ตัวรุกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนเป็นมิดฟิลด์ที่พาบอลทะยานขึ้นด้านหน้าด้วยนะ ทีนี้ไบรตันเองก็อยู่เฉยไม่ได้หลังจากโดน 2-0 แล้วเขาต้องเปลี่ยนตัวหลักลงมามิโตมะลงมามินเตลงมาลุตแต่ลงมานะครับ ทีนี้ เกมมันยังไม่ได้ว่าดีขึ้นโอเคตัวหลักลงมามีคุณภาพมากขึ้นแต่เกมไบรตันมันเปิด หลังมันต้องลอยขึ้นมานะครับขยับเกมสูงขึ้นแล้วบอลมันเข้าทางลิเวอร์พูลหนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าลิเวอร์พูลก็เล่นตามจังหวะเลยเล่นเกมหน้าเขตโทษให้เหนียวแน่นนะครับ กองกลางลงมาช่วย ตัดเกมก่อนที่บอลจะไปถึงคู่เซนเตอร์แบ็กหรือว่าบอลถ้าวางไปเนี่ย เมื่อคืนที่ผ่านมาคู่เซนเตอร์ก็เล่นได้ดีทั้งฟานไดทั้งโกนาเต้นะครับตัวนี้เก็บได้หมด โหม่งตั้งไปหรือว่าสกัดจังหวะดักบอลแล้วกลางเก็บบอลได้เนี่ยทั้งแม็กอลิสเตอร์ทั้งโซโบสไลเนี่ย เก็บบอลได้แล้วโต้โอ้โหลิเวอร์พูลเล่นสนุกเลยเมื่อคืนเดอะคอปผมว่าดูเป็นหนึ่งในเกมที่ดูสนุกเพราะว่าบอล2เป็นของลิเวอร์พูลเยอะ เก็บบอลได้โต้เก็บบอลได้วางนะครับ แทงทะลุขึ้นมาได้โต้มันๆเนี่ยหลายทีเลยนะ ประตูที่3นะครับนาที68เนี่ย ก็เป็นจังหวะที่ซาร่าเนี่ยมีความมั่นใจแบบเต็มที่ได้บอล แล้วก็ทีนี้เจอเขาได้บอลพลิกก่อน เขาขยับลงมาต่ำนะลงมารับบอลแล้วพลิกหนีคาดิกูขึ้นมาได้ พอพลิกหนีคาดิกูขึ้นมาคาดิกูต้องตามมันกลายเป็นตัวต่อตัวแล้วทีนี้ตัวต่อตัวเนี่ยซาร่าคราวนี้ไม่กลัวแล้วนะครับเขาเลี้ยงจี้ใส่เลยจี้ใส่คาดิกูแล้วก็กระชากออกไป มีจังหวะดันนิดนึงกึ่งๆว่าจะฟาวนะลูกเนี้ยเอาจริงๆเนี่ยเพราะว่าจังหวะที่ซาร่าดันกรรมการอาจจะมองว่าเป็นจังหวะของเกม นะครับแต่ซาร่ามีใช้มือดัน ผู้เล่นของไบรตันเขาก็ฟ้องว่าลูกนี้น่าจะฟาวแต่ว่าผู้ตัดสินมองไปแล้วว่ามันไม่ฟาว คาริกูเสียหลักล้มทีนี้ซาร่าก็หลุดเข้าไปแล้วก็ พาบอลเข้าเขตโทษเลยนะครับ แล้วก็ไปโดนปาสกาลโกสเนี่ยเหนียวเหนียวเหนียวล้ม ได้จุดโทษนะ ลูกนี้แฟนบอลก็เฮเพราะว่าก็อยากให้ซาร่าได้มีความมั่นใจลูกนี้พอซาร่าเรียกจุดโทษได้ผมเชื่อว่าซาร่ามีความมั่นใจขึ้นแล้วสเต็ปตัวไปได้เรียกจุดโทษให้ทีมได้ แล้ว แฟนบอลก็ แน่นอนก็ต้องเชียร์ให้ซาร่ายิงจุดโทษซึ่งตอนที่ โดมินิกโซโบสไลเนี่ยเอาบอลมามอบให้ซาร่ายิงเนี่ย เสียงเชียร์ก็ดังกระหึ่มเลยนะครับ ก็ซาร่าก็ทำประตูได้จากลูกจุดโทษซึ่งเขายิงแบบเน้นๆเลยนะยิงแรงเน้น นะอย่างที่ผมบอกว่าเกมที่ผมไปดูที่สนามเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีส่งคลิปเข้ามาเนี่ย ตอนที่โฆษกสนามประกาศรายชื่อผู้เล่นเนี่ย แฟนบอลเนี่ยส่งเสียงเชียร์ซาร่าเนี่ยดังที่สุดนะทุกคนให้กำลังใจโมเมดซาร่านะครับ พอนำ 3-0 ก็สบายแล้วล่ะก็ถอดโฟเรนเวียสออกแล้วเวียสเกมนี้ไม่ถึงกับโดดเด่นมากนะฮะ คีเอซ่าก็เช่นกันนะครับก็ไม่ได้ว่าโดดเด่นก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่คีเอซ่าเองมีโอกาสได้เล่นตัวจริงแต่ว่าเขาก็ยังเรียกว่า ฉกฉวยโอกาสไว้ไม่ได้คือไม่ได้โดดเด่นน่ะ ถ้าเล่นได้เด่นเข้าตาเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวเลือกเป็นตัวจริงมันก็จะพอมองเห็นว่าเขาก็ยังไม่ถึงตัวจริงจริงๆเพราะว่าสภาพร่างกายเขามันก็ไม่ได้ 100% นะครับ ก็ถอดเวียสออกส่งโจโกเมสลงไปโจโกเมสลงไปเคอร์ติสโจนก็ไม่ต้องเล่นแบ็คขวาละโกเมสเล่นแบ็คขวาโจนส์ขยับขึ้นมา เล่นกองกลางร่วมกับ แม็คคาลิสเตอร์แล้ว ก็โซโบสไลนะครับพออีก5นาทีให้หลังลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนอีกคนที่2คนที่3นะถอดโมเมดซาร่าออก ถอดเฟเดริโกคีเอซ่าออกนะครับ คีเอซ่าเองก็คงจะยังไม่พอใจฟอร์มตัวเองเท่าไหร่แหละนะแต่ว่า ก็ต้องให้โอกาส คนอื่นนะเอกิติเก้ลงไปลิโอเอ็นกูโมอาลงไปนะครับก็ทีนี้ ทางขวามันก็ว่าง สล็อตก็โยกเอาโกดิกักโปเนี่ยข้ามมาเล่นทางขวา แต่วิธีการเล่นคล้ายเดิมก็คือถอยลงมารับบอลในพื้นที่กลางสนามแล้วก็ตัดเข้าใน กักโปก็ยังมีตัดเข้าในนะคือจะเข้าไปมีส่วนกับพื้นที่ตรงกลางเนี่ยเยอะนะครับ เลโอเอ็นกูโมอาก็เล่นทางซ้ายแล้วก็เอกิติเก้ก็เล่นหน้าเป้าไป นะครับก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเล่นสนุกเลยเก็บบอล2โต้สนุกนะครับเนี่ยนาที80กักโปเหมือนเดิมพลิกแล้วก็ พาบอลตัดเข้าในพลิกหลบคู่ต่อสู้นะเป็นจังหวะที่บอลมาคู่ต่อสู้เข้าหาเขาพลิกหลบ พลิกบอลพาบอลขึ้นมาแล้วตัดเข้าในตั้งแต่กลางสนามลูกนั้นน่ะแล้วไหลให้ลิโอเอ็นกูโมอา ยิงลูกนี้เป็นแอสซิสต์นะลิโอยิงเข้า แต่ว่าธงล้ำหน้ามันขึ้นนะครับซึ่งจากภาพช้าเนี่ยลิโอไม่น่าล้ำนะครับไม่น่าล้ำมุมกล้องก็ผมพยายามดูก็มันไม่น่าหลอกแต่ว่า ต่อให้ถ้ามี VR เช็คก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าผมคิดว่าลูกนี้ไม่น่าล้ำ เนี่ยก็เป็นทีเด็ดของกักโปเกมเนี้ยผมว่าเขาก็ไม่ได้ว่า เดี๋ยวใช้คำว่าไม่ได้เล่นแย่นะผมว่าเขาเล่นได้เด่นคนหนึ่งเลยแหละนะครับเพราะนั้น โอเคคนที่ ไม่ชอบเขาหรือมีอคติกับเขาเนี่ยนี่ก็เข้าใจนะแต่ว่าก็ว่ากันไปตามเกมแล้วกันนะครับเกมไหนที่เล่นไม่ค่อยดี ก็วิจารณ์ตามฟอร์มว่ากันตามหน้าเสือไป แต่ผมมองเห็นทิศทางที่ดีในการปรับของอาร์เนอร์สล็อต แล้วก็พอในที่ 89 ก็เปลี่ยนเพิ่มเติมเทรนิโอนี่ลงมา แล้วก็คาวินแรมซี่ลงมาตรงนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ดีมากนะครับคาวินแรมซี่เป็นแบ็คขวานะแต่ลงมาตอนนั้นโจโกเมสยังอยู่แรมซี่ก็ไปเล่นหน้าขวา ซึ่งในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลมีปัญหา กองหลังตัว แบ็คขวาเนี่ย คอนเนอร์แบรดลีย์เจ็บ ฟริมปงเจ็บแบ็คขวาอาชีพเนี่ยเอนโดที่ไปเล่นแทนก็เจ็บนะครับ การมีโจโกเมสอยู่แล้วก็แรมซี่ที่ผ่านมาเขาก็ฟิตแหละแต่เขาไม่ได้ลงสักทีนะครับเกมนี้ได้โอกาสลงสนามเนี่ยได้เคาะสนิมต่างๆเนี่ย ผมว่าก็เป็นการเตรียมความพร้อมของอาร์เนอร์สล็อตในเกมต่อๆไปอยู่เหมือนกันนะแอรอนแรมซี่ลงไปเรียกจังหวะของเกมหน่อยนะครับ ก็ลงไปแทนเคอร์ติสโจนส์แล้วก็โคดี้กักโปนะ อ่ะ ก็ เป็นบทสรุปที่ ลิเวอร์พูลทำได้อย่างยอดเยี่ยม ทำได้ดีทั้งรูปเกมแล้วก็ผลการแข่งขันที่ออกมานะครับ มันมีหลายๆเกมในฤดูกาลนี้ที่เล่นได้ดีแบบนี้แหละบุกแต่ว่า ยิงไม่ได้แล้วเกมรับมีผิดพลาดหรือว่าไปโดนทีเดียวตูมเดียวหายเลยอย่างเกมเบอร์ลี่ที่เสมอ 1-1 ทีเดียวเลยนะครับมันก็เป็นความโชคร้ายอยู่เหมือนกันแต่ว่า ในช่วงหลังๆก็เห็นว่าลิเวอร์พูลก็อาจจะ มีภาพของความแน่นอนที่มากขึ้นแม้ว่าจะมีเกมที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะแต่ว่า ในช่วงหลายๆเกมที่ผ่านมาผมว่าดูดีขึ้นกว่าช่วงที่แพ้9จาก12นัดนะครับอ่ะเดินหน้ากันต่อเดี๋ยวลุ้นกันว่าจะไปเจอใครนะจับสลากเจอใครในรอบ5 16ทีมสุดท้ายนะฮะอ่ะก็ใครเห็นอะไรยังไงบ้างนะครับก็บอกกันมาหน่อย แล้วก็ ลุ้นกันต่อใน พรีเมียร์ลีกนะครับ เดี๋ยวช่วงกลางสัปดาห์ไม่มีใช่ไหมก็จะเป็นสุดสัปดาห์นะครับเดี๋ยวสุดสัปดาห์ลิเวอร์พูลก็จะเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ไปเยือน ก็ได้แก้มือแหละเพราะว่าเกมแรกที่เจอกันก็โดนถล่มคาบ้านเลย 3-0 นะฮะเอาละ นั่นคือ มุมมองที่ผมเห็นจากเกมที่แอนฟิลด์เมื่อคืนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเข้าสู่รอบ5 FA คัพครับ16ทีมสุดท้ายแล้วนะ มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเห็นกันยังไงก็ มาแลกเปลี่ยนทัศนะกันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อเรื่องอะไรก็รอติดตามกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ